ไม่ AA ผมไม่เล่น
เดี๋ยวพี่โรนซ่าไม่ใช่มึงไงเฮียเขาคอไปแล้ว A6
สวัสดีครับ พวกเรามาจาก กูTilt Channel ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาดูกันว่าเรามี hand ที่น่าสนใจแบบไหนมาให้ได้รับชมกันอีกนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูกันเลย
เอามาโอ้
พ่อหนุ่มจีนทำไงฮะโฟฮะ
มาที่คนนี้โอ้โห
เจสันเมเจอร์ฮะ
แจ็คสิบ suit
พ่อหนุ่มชาวอเมริกาออลอินนะ
แล้ว
ทำไมฮะ
short stack อยู่นะ
พี่โรนซ่าว่ารับไหม A6 off เนี่ย เป็นมึงรับไหม
ไม่รับ
เสียวอ่ะ แต่มาดูกันพี่โรนซ่า
ไม่เสี่ยงไม่ AA ผมไม่เล่น
เดี๋ยวพี่โรนซ่าไม่ใช่มึงไงเฮียเขาคอไปแล้ว A6 83ก็ต้องคงต้องปิวฮะ
โหลเขาคงเฮ้ยนมมากินเงินกองกลางอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
short เสือ short stack
เราจะมาขโมยบ่อยๆไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เออ
เอา
โอ้โห
10 jack king แน่นๆนะ10 แจ็คกู
10 jack ติด two pair แล้ว
ตอนนี้พี่โรนซ่ามีที่ turn มาเป็น6ฮะพี่โรนซ่าเพิ่มเอาฮะตอนนี้สามารถเป็น queen หรือเป็น6ก็ได้ หรือเป็น A ก็ได้
A ไหมแล้วเป็น6ไง
เรียบร้อยฮะแจ็ค10ไปหวันนะ
กลับบ้านไป
เจอพลังพี่โรนซ่ากู runner 66ไอ้เหี้ย ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ hand ที่น่าสนใจในวันนี้ ไว้ในอนาคตเดี๋ยวเรามีคลิปใหม่อะไรเดี๋ยวเราจะรีบทำให้ได้รับชมกันนะฮะ
สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับ กูTilt Channel สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ